ใส่พริกแห้งเม็ดเล็กลงไปสิบห้าเม็ด เกลือป่นครึ่งช้อนชา ใส่ตะไคร้ซอยลงไปสองต้น ข่าซอยสองช้อนโต๊ะ กระเทียมจีนห้ากลีบ หอมแดงเจ็ดหัว พริกจินดาแดงสิบห้าเม็ด ละเอียดแค่นี้ก็พอแล้วครับ ใส่เครื่องแกงที่เราโขลกไว้ลงไป ใส่ปลาดุกหั่นชิ้นลงไปหนึ่งกิโลกรัม อันนี้แจ็คล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ แล้วปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าสองช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงนัวหนึ่งช้อนชา ใบมะกรูดซอยสี่ใบ ต้นหอมหั่นท่อนห้าต้น ใบแมงลักหนึ่งกำมือ ถ้าใครมีผักชีลาวนะครับ ใส่ลงไปด้วย แต่วันนี้จะหาไม่ได้ครับ แล้วก็น้ำล้างครกครับ เติมน้ำเปล่าลงไปสักหน่อยนะครับ ให้เกือบท่วมๆปลา แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วก็นำไปตั้งไฟครับ จุดไฟใช้ไฟกลาง ปิดฝารอให้ปลาสุกครับ ผ่านไปสิบห้านาทีหมกหม้อสุกแล้วนะครับ ปิดแก๊สได้เลย เปิดฝาดูครับ ว้าว สวยงาม กลิ่นหอมมากเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาสีสันน่าทานมากๆ กลิ่นก็หอมด้วยนะครับ เนื้อปลาช่ำๆ ปลาดุกวันนี้สดมากๆเลยครับ